สวัสดีค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. Today I will present about ลูกหว้า ค่ะเดี๋ยวมาทำความรู้จักก่อนนะคะ ลูกหว้าลักษณะ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ลำต้นนะคะก็จะสูงใหญ่ สูงมากเลยนะคะ แต่เห็นลูกหว้าเยอะๆอย่างนี้นะคะ อยู่ที่บ้านเนินสยามนะคะ บ้านเนินสยาม ตำบลผางาม อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายค่ะ ต้นหว้าจะอยู่ข้างๆหอประชุมของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ ที่วัดกู่แก้วพัฒนารามนะคะ บ้านเนินสยามค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกหว้าสุก อร่อย มีประโยชน์ด้วยนะคะ มาเก็บชิมกันได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกที่ร่วงลงมานะคะ ตกลงพื้นนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนเห็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเก็บไปกินแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีผลไม้อะไรให้เราทานนะคะ ที่เราอยู่บ้านนอกกันแบบนี้นะคะ แต่สมัยนี้เด็กๆก็ไม่ค่อยทานกันแล้วค่ะ เพราะว่าจะทานแต่ผลไม้ที่ขายตามท้องตลาดนะคะ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ลูกจะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกหว้าอุดมไปด้วยธาตุเหล็กซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะ ผลดิบของมันนะคะค่ะ ประโยชน์ที่2ค่ะ ผลดิบช่วยแก้อาการท้องเสียได้นะคะ อันดับที่3นะคะ ผลสุกรับประทานแก้อาการท้องร่วงและอาการบิด นะคะ เฉพาะผลสุกนะคะ 4นะคะ ใช้รักษาอาการบิดมูกเลือดท้องเสีย ใบและเมล็ดของหว้านะคะ ใช้ได้ค่ะ 5 นำมาใช้ทำเป็นยาอม ยากวาดคอ แก้ปากเปื่อย แก้คอเปื่อย แก้อาการน้ำลายเหนียวข้นนะคะ ที่8ค่ะ ลูกหว้ามีสรรพคุณช่วยชะลอความแก่ และความเสื่อมของเซลล์ได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการของวัณโรคและโรคปอดได้ค่ะ 10 ช่วยรักษาโรคหอบหืดที่เกิดจากการแพ้อากาศนะคะ ช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันนะคะ ในสมองค่ะ 2 มีส่วนช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งนะคะ น้ำมันหอมระเหย ช่วยในการย่อยอาหารด้วยการเพิ่มการหลั่งน้ำดีและน้ำย่อยต่างๆนะคะ ก็คือน้ำมันหอมระเหยนั่นเองนะคะ ค่ะ 14 ช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารค่ะ น้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยยับยั้งเชื้ออีโคไล ในช่องทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุทำให้เกิด อาการท้องเสียบ่อยๆนะคะ หรือว่าอุจจาระเหลวเป็นน้ำนะคะ ช่วยลด การจับตัวของลิ่มเลือดนะคะ มีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย ใบและเมล็ดหว้านำมา ตำให้แหลกแล้วใช้ทารักษาโรคผิวหนังได้ค่ะใบและเมล็ดหว้าเมื่อนำมาต้มกับน้ำตาล แล้วนำน้ำที่ได้มาล้างแผลเน่าเปื่อยได้นะคะ ยอดอ่อนของหว้าสามารถนำมารับประทานเป็นผักสดได้นะคะ ยอดอ่อนของ ลูกหว้านะคะ ประโยชน์ของลูกหว้านะคะ ผลสุกนิยมนำมารับประทานเป็นผลไม้ และใช้ทำเป็นเครื่องดื่มหรือไวน์ได้ค่ะ เฉพาะผลสุกนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เนื้อไม้ของต้นหว้าสามารถนำมาใช้ทำสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนได้อีกด้วยนะคะ เพราะต้นลักษณะจะใหญ่นะคะ แล้วก็สูงด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคุณประโยชน์ของลูกหว้านะคะ เราทราบกันแล้วก็อย่าลืมนะคะ เจอลูกหว้าที่ไหนสามารถรับประทานได้เลยค่ะ หรือว่าจะหาตามซื้อตามทางตลาดนะคะ ถ้าเกิดมีก็อย่าลืมทานกันนะคะ มีทานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อร่อยนะคะ จะไม่ติดคอ ไม่ฝาดติดคอค่ะ รสชาติอร่อย หวานอมเปรี้ยวนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยค่ะ ค่ะ เห็นกันแล้วนะคะว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเจอที่ไหนก็สามารถทานได้เลยนะคะ ทานได้เลยรับรองมีประโยชน์ค่ะ ไม่มีโทษต่อร่างกายนะคะ ค่ะ ค่ะ พูดไทยได้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ วันนี้เราจะ นำลูกหว้านะคะ หรือว่าต้นหว้านะคะ มาแต่งประโยคง่ายๆนะคะ เหมือนที่คนไทยพูดนะคะว่าลูกหว้ามีลักษณะยังไงยังไง เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะว่าภาษาอังกฤษก็จะพูดง่ายๆเองค่ะ ว่าอะไรบ้างนะคะ ลองอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ ต้นหว้ามาจากประเทศอินเดีย ภาษาไทยบอกว่าต้นหว้ามาจากประเทศอินเดีย ภาษาอังกฤษจะบอกว่าไงล่ะคะ ว่า tree come from India ว่า tree come from India ว่าก็คือต้นลูกหว้านะคะ tree ก็คือต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คือต้นหว้านั่นเองนะคะ come from India มาจากประเทศอินเดียนะคะ ค่ะ ประโยคที่สองค่ะ ต้นหว้ามีลักษณะคือใหญ่และก็สูงนะคะ หว้า tree is big and tall ต้นหว้านะคะ ใหญ่แล้วก็ สูงนั่นเองนะคะ ง่ายๆค่ะ คำ ประโยคที่3นะคะ เราจะบอกว่าสีของหว้ามีทั้งหมดอยู่3สีนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีดำ ลักษณะสีเขียวนี่คือมันจะเป็นผลดิบของมันนะคะ แล้วก็พอมันเริ่มสุกมันก็จะเป็นสีแดงค่ะ แต่ถ้ามันสุกแบบสุดๆเลยนะคะ สุกงอมเลยนะคะ คืออร่อยเลยนั่นก็คือจะเป็นสีดำเลยนะคะ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่าไงนะคะ The color of หว้า is green, red, black. The color of หว้า สีของหว้า มีสีอะไรมั้งคะ คือสีเขียว สีแดง แล้วก็สีดำ ตรงเลยนะคะ ตรงเลยค่ะ ตรงประโยคภาษาไทยเลยนะคะ ต่อไปประโยคที่4นะคะ ประโยชน์ของหว้า มีทั้งหมด 23 อย่างนะคะ เราจะว่ายังไงลองดูค่ะ The benefit of หว้า 23 The benefit of หว้า has 23 เห็นไหมคะ benefit หมายถึงประโยชน์นะคะ The benefit หมายถึงว่าประโยชน์ของลูกหว้า of ของหว้านะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 23 ก็คือ 23 เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ เรามาพูดถึงรสชาติของหว้าดีกว่า รสชาติของหว้านี่จะอร่อยนะคะ ถ้ามันสุกที่เรากินนะคะ มันจะอร่อยจะไม่ฝาดติดคอนะคะ แต่ถ้าผลที่มันสุกแดงที่มันไม่สุกงอมมันไม่สุกมากนะคะ มันจะฝาดติดคอนิดๆนะคะ ไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าสุกแบบช้ำๆเลยค่ะ ก็คือสีดำเลยค่ะ จะอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ The taste of ลูกหว้า is delicious. The taste ก็คือรสชาตินะคะ รสชาติ of ลูกหว้าของลูกหว้า is เป็นยังไงคะ Delicious คืออร่อย อร่อยนะคะ Very delicious ก็คืออร่อยมากนะคะ ค่ะ ประโยคแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปพูดได้นะคะ คือถ้าเห็นต้นไม้อะไรก็ตามนะคะ ที่เราอยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแต่เราพูดไม่ได้เราก็ลองเรียบเรียงเป็นภาษาไทยดูนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยฉันจะพูดว่าอย่างนี้ แต่ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองประโยคทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ประโยคที่1นะคะ หว้า tree come from India. ประโยคที่2ค่ะ หว้า tree is big and tall. ประโยคที่3นะคะ The color of หว้า is green, red, black. ประโยคที่4ค่ะ The benefit of ลูกหว้า 23 ประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคที่5นะคะ The taste of ลูกหว้า is delicious. เรียบร้อยนะคะ 5 ประโยคง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรามีคำศัพท์อยู่ในหัวนะคะ แล้วเราต้องการที่จะสื่อไปพูดว่าอะไรยังไงนะคะ เราก็แต่งเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ พูดไทยได้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ แน่นอนค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าพูดไทยได้ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again next time.